มันเป็นอาสนะที่ยากมาก แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ลองฝึกดูนะ มือของเธอต้องวางเอาไว้อย่างมั่นคง รอสักครู่ พยายามหน่อย ยกขาขึ้นมา ใช่ ใช่แล้ว เอาละค่อยๆนะ ค่อยๆ พยายามต่อไปนะ ฉันประทับใจคุณจริงๆ แล้วก็ประหลาดใจด้วย เพราะโยคะอาสนะที่คุณฝึกเป็นท่ายาก คนที่จะทำได้ต้องฝึกมาเป็นปีๆ ถึงจะสามารถทำได้ และฉันคิดว่าคุณคงไม่เคยฝึกอาสนะแบบนี้มาก่อน บอกฉันซิว่าคุณทำได้ยังไง
ฉันก็แปลกใจเหมือนกันค่ะ พูดตามตรงนะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันหมายถึงว่าตั้งแต่ที่ฉันมา มันเกิดเรื่องแปลกๆกับฉันน่ะ โอ้พระเจ้า นั่นใครเนี่ย ใครอยู่ตรงนั้น นั่นใคร
หลังจากอยู่ที่อาสมมาสองสามวัน เจเน็ตมักจะเห็นเด็กคนหนึ่งไปมาอยู่รอบๆ เธอได้ยินเสียงของเขาด้วย แต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับตัวเธอ
<laughs>
จาเน็ต จาเน็ตหยุด ลุกขึ้น การฝึกของวันนี้ จบลงแล้ว จาเน็ต มากับฉันหน่อย เมื่อกี้ที่ห้องโถงคุณทำอะไรลงไป คุณรู้หรือเปล่าว่าท่าโยคะอาสนะที่คุณฝึกเนี่ย มันยากแล้วก็อันตรายแค่ไหน
เชื่อฉันนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันทำท่าอาสนะท่านั้นได้ยังไงและทำไม ช่วยฉันด้วยอาจารย์คะช่วยฉันด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
คุณตั้งใจฟังฉันให้ดีๆนะ ห้ามใครเข้าไปในห้องนั้นอย่างเด็ดขาดเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับจาเน็ตคะ
อาจารย์สอนท่าอาสนะผิดๆให้เธอใช่ไหม
มีนักชีเธอจะลามปามเกินไปเลยนะ หมายความว่ายังไงคะอาจารย์ คุณอาจจะไม่ตอบคำถามของเราก็ได้นะคะแต่ว่าหลายคนในเมืองกำลังเริ่มสงสัยอาสมแห่งนี้แล้วทุกคนใจเย็นๆได้ไหม ฉันรู้ว่าทุกคนเสียใจ หลังจากที่เห็นอาการของจาเน็ต แต่ว่าก่อนที่คุณจะชี้นิ้วกล่าวหาอาสมควรจะคิดถึงความผิดที่คุณได้ทำลงไป โยคะอาสนะที่เราสอนคุณที่นี่ก็เพื่อจะปลุกพลังกุณฑาลินีและช่วยให้พวกคุณหายจากอาการป่วยดังนั้นเราจึงตั้งกฎบางอย่างขึ้นมาซึ่งทุกคนรวมทั้งจาเน็ตต้องทำอย่างเคร่งครัด ที่จาเน็ตเธอต้องทรมานก็เพราะว่าเธอฝ่าฝืนกฎพวกนั้น
เออ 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 เออ
เธอได้ปลุกพลังแปลกๆบางอย่างภายในขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว และจำเป็นต้องควบคุมพลังพวกนั้นก่อนที่จะสายเกินไป ไม่อย่างนั้นเธออาจจะตายก็ได้ และเรื่องนี้ฉันจำเป็นต้องให้พวกคุณช่วยด้วย
อาการของจาเน็ตเริ่มรุนแรงมากขึ้น เมื่อเห็นเธอทรมานมากขนาดนั้นอาจารย์จึงติดต่อผู้ที่เก่งกาจทางด้านไสยศาสตร์เพื่อให้มาช่วยเหลือเธอ
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉัน ฉันรู้สึกว่า มีเด็กคนหนึ่งเออ อยู่ใกล้ๆ ทำไมฉันถึงเห็นเด็กคนนั้นคะเออ เออ
มันมีบางอย่างผิดปกติค่ะ เพราะเช้าวันนี้เธอฝึกอาสนะท่ายากได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
ฟังนะ มันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์
แต่ว่า ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้ท้อง
เป็นไปได้ยังไงไม่ได้ท้องได้ไงล่ะ ทำไมท้อง แล้ว
คือฉัน
เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าคุณไม่ท้อง
ช่วยหุบปากทีได้ไหมฉันไม่ต้องการเด็กคนนี้
ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้น อ๋อ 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 อ๋อ
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้นะ คุณไม่ได้เคยแท้งลูกมาก่อนนะ
ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้นคะ
เพราะว่าทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าลูกของคุณไม่ได้ตาย เพราะการแท้งลูกตามธรรมชาติ หลังจากเหตุการณ์นั้นตอนที่จาเน็ตถูกส่งไปที่โรงพยาบาล เธอไม่รู้ว่าลูกของเธอนั้นปลอดภัยดี หลังจากเกิดอุบัติเหตุ รากาฟได้ไปคุยกับหมอ
ผมไม่ต้องการเด็กคนนั้นครับหมอ
เขาจะคุยกับหมอให้มีการทำแท้ง
ผมอยากให้คุณทำแท้งให้เธอครับ
เพราะเหตุนี้วิญญาณของเด็กเลยไปไม่ได้ จิตวิญญาณของเขาน่ะยังคงอยู่ ในร่างกายของคุณ แต่พอคุณเริ่มฝึกท่าโยคะอาสนะพวกนี้พลังกุณฑาลินีของคุณจึงถูกกระตุ้นและวิญญาณนั้นก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่นั้นเขาจึงพยายามที่จะออกมาจากร่างกายของคุณ
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็สมควรแล้ว ที่ต้องเจอเรื่องพวกนี้ ฉันช่วยลูกของฉันเอาไว้ไม่ได้ ฉันปกป้องเขาไม่ได้ และถ้าลูก จะทำให้ฉันต้องทรมานแบบนี้ ถ้าอย่างนั้น ก็ปล่อยเถอะ ฉันสมควรโดนแบบนี้แล้ว ฉันสมควรแล้ว
วิญญาณของเด็กคงไม่สงบสุขแน่ถ้าคุณตาย
ท่านคะ ช่วยแนะนำทางแก้ไขให้ด้วยค่ะ เราจะช่วยจาเน็ตจากความทรมานนี้ยังไงดี ท่านคะ เราต้องช่วยเธอค่ะ และเราก็มีเวลาไม่มากแล้วด้วยค่ะ
เรื่องนี้มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือเธอจะต้องปลดปล่อยวิญญาณของเด็กที่ถูกขังอยู่ในตัวเธอ
มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยจาเน็ตได้ นั่นคือเธอต้องกระตุ้นวัฏจักรแห่งพลังทั้งเจ็ดขึ้นมา และปลุกพลังกุณฑาลินีด้วย วิญญาณของลูกเธอจึงจะไปสู่สุคติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้สำเร็จ ฮะ ฉันหมายความว่า คุณจะต้องฝึกโยคะมาแล้วหลายปี ถึงจะสามารถปลุกพลังกุณฑาลินีขึ้นมาได้เนอะแต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย
มองฉันนะจาเน็ต จาเน็ตพยายามพยายามอีกฉันรู้ว่าเธอทำได้
ไม่ ไม่ ไม่
วัฏจักรพลังแรกของคุณถูกกระตุ้นแล้ว
จาเน็ตมองฉันนะ มองฉันนะจาเน็ต จาเน็ตพยายามอีกจาเน็ตเอาเลยเพื่อลูกทำให้ได้ คุณต้องทำให้ได้นะฉันรู้ว่าคุณทำได้ ยกแขนขึ้นสิเร็วเข้า จาเน็ตทำได้ดีมาก อาสนะที่หกคือปรากยตะเป็นวัฏจักรพลังแห่งความรู้การที่จะกระตุ้นวัฏจักรนี้ได้ ต้องทำกูรูปรณำก่อน ที่นี้วัฏจักรพลังสุดท้ายเรียกว่าสหัสราระ ซึ่งควบคุมความรู้สึกทั้งหมดของคุณ ทันทีที่วัฏจักรพลังนี้ถูกกระตุ้นพลังกุณฑาลินีก็จะถูกปลุกอย่างสมบูรณ์ พยายามอีกหน่อย พลังสุดท้ายแล้ว
พยายามอีกจาเน็ตพยายามอีก จาเน็ตทำให้ได้นะ คุณจะยอมแพ้ไม่ได้พยายามขึ้นอีกจาเน็ต
ยกมือของคุณขึ้นคุณต้องทำให้ได้เพื่อลูก
คุณจะยอมแพ้ไม่ได้จาเน็ตพยายามขึ้นอีก
ยกมือขึ้น คุณต้องทำให้ได้เพื่อลูก
ทำให้ได้จาเน็ต
อย่านะ ขอร้องละขอร้อง ดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแขนของฉันดูสิดู
จาเน็ตพยายามให้มากกว่านี้
ทั้งหมดนี้เพื่อลูกของคุณคุณต้องทำให้ได้
จาเน็ตคุณจะยอมแพ้ไม่ได้นะคุณห้ามยอมแพ้ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดห้ามยอมแพ้เด็ดขาดห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
คุณต้องทำให้ได้เพื่อลูก คุณต้องอดทนเพื่อลูกของคุณ คุณต้องทำให้ได้จาเน็ต พยายามอีก
ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
คุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง
จาเน็ต
คุณต้องทำให้ได้เพื่อลูกของคุณ
พยายามให้มากขึ้นนะ ทำเพื่อลูกของคุณเอง
อดทนทำเพื่อลูกของคุณ
พยายาม
คุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง
พยายามให้มากขึ้นนะ
ขยับแขนของคุณ
ทำเพื่อลูกคุณพยายามหน่อย
คุณต้องทำให้ได้จาเน็ต
คุณเป็นผู้หญิงนะคุณต้องทำเพื่อลูกของคุณ
พยายามขึ้นอีก เอามือของคุณขึ้นมาเร็วเข้า
ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดทำให้ได้
ขยับแขนของคุณ
ทำเพื่อลูกของคุณจาเน็ตพยายามขึ้นอีกคุณต้องอดทน
คุณต้องทำให้ได้จาเน็ต พยายามขึ้นอีก
ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดทำให้ได้เพื่อลูกของคุณเองห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
เอามือของคุณขึ้นมาเร็วเข้า
ในที่สุดวัฏจักรพลังทั้งเจ็ดก็ได้รับการกระตุ้น และวิญญาณของเด็กก็ถูกปลดปล่อยออกจากร่างกายของจาเน็ตนักบวชได้ทำพิธีให้กับวิญญาณนั้นและทำให้วิญญาณของเด็กหลุดพ้นจากโลกนี้ไปตลอดกาล
เชื่อฉันนะคะ ฉันได้ประโยชน์หลายอย่างจากโยคะ และฉันไม่เคย ปวดท้องอีกเลย หลังกลับจากอินเดีย
แต่ว่า มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง หลังจากที่คุณไปอินเดียแล้ว ผมก็มาดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณ และมันก็แสดงให้เห็นว่า คุณกำลังตั้งครรภ์
มันคงเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ หมอคะอาจเป็นไปได้ว่า ฟิล์ม ฟิล์มเอ็กซเรย์ของฉันสลับกับคนอื่น แต่ยังไงก็ตาม ประเด็นก็คือ อะไรก็ตามที่อยู่ในตัวฉัน ฉันหมายถึงอาการเจ็บป่วย มันหายไปแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันสบายดี ตอนที่ฟิล์มเอ็กซเรย์ของจาเน็ตโชว์ให้เห็นตัวอ่อน หมอรู้สึกกังวลมาก ความจริงแล้ว ตัวอ่อนก็คือวิญญาณเด็ก เมื่อจาเน็ตกลับไปที่ลอนดอนและเอ็กซเรย์ใหม่อีกครั้ง ทุกคนก็ตกใจมากที่รูปร่างตัวอ่อนนั้น ได้หายไป <laughs> จาเน็ตได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติ และอีกไม่นานนี้เธอก็จะแต่งงานแล้ว ฉันภาวนาต่อพระเป็นเจ้าว่า เมื่อจาเน็ตได้เป็นแม่ เธอจะให้กำเนิดลูก ที่แข็งแรง และทำให้เธอมีความสุข
วินูซันเดย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติกล่าวว่าเมื่อเด็กทารกต้องมีการเสียชีวิตในท้องไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมีความเชื่อว่าวิญญาณของเด็กยังไม่หลุดพ้นเขาจะถูกขังเอาไว้ในร่างกายของแม่ในสถานการณ์นั้นวิญญาณจะพยายามออกมาข้างนอกซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เจ็บปวดทรมานยิ่งนักวินูซันเดย์ยังพูดถึงเรื่องนี้อีกว่าเราควรจะทำพิธีศพและพิธีอื่นๆเพื่อเด็กทารก เพื่อให้วิญญาณของพวกเขาได้หลุดพ้นจากโลกนี้และผู้เป็นแม่จะได้ไม่ต้องทรมานอีกและที่สำคัญถ้าไม่จำเป็นเราไม่ควรทำแท้งเพื่อทำลายเด็กซึ่งเป็นสายเลือดของเราเอง